ประมาณการราคาอ้อยปีการผลิต 2565/66 ราคาอ้อยสวนทางพืชอื่น สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวซนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็นำการประมาณการราคาอ้อย ปีการผลิต 2565/66 นะครับที่ใกล้จะเปิดหีบนะครับ นับวันก็อีกไม่กี่เดือนนะครับ ก็จะถึงฤดูการเปิดหีบอ้อยกันแล้วนะครับ ซึ่งก็มีพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่เม้นมานะครับ อยากทราบราคาในปี 2565/66 ว่าเป็นอย่างไรนะครับ การประมาณการของสอนอนะครับ จากคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ หรือกบนะครับ คณะกรรมการบริหารนะครับ ก็มีประมาณการออกมาในช่วงนี้อิงจากการส่งออกน้ำตาลนะครับ ได้ประมาณ 49%นะครับสำหรับในปีนี้ที่ส่งออกน้ำตาลไปแล้วนะครับ การบริโภคน้ำตาลภายในประเทศนะครับ และการขนส่งต่างๆนะครับ ใช้ในระบบ cost plus นะครับ ซึ่งก็ระบบคุ้มทุนนะครับ แต่จะคุ้มทุนจริงหรือไม่นะครับสำหรับราคานี้พี่น้องชาวไร่อ้อยคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ซึ่งราคาอ้อยในความคิดส่วนตัวของบสนนะครับ ก็สวนทางกับพืชชนิดอื่นนะครับ พี่น้องอย่างเช่นมันสำปะหลังนะครับ ราคาน้ำมันนั้นที่ปรับเพิ่มสูงขึ้น ราคามันสำปะหลังก็เพิ่มสูงขึ้น ณตอนนี้นะครับ ราคามันสำปะหลังนั้นอยู่ที่เชื้อแป้ง 25%นั้นอยู่ที่ 3 บาท 7 สตางค์แล้วนะครับ หากเชื้อแป้ง 28 หรือ 29 30 นั้น ก็น่าจะเกิน 3 บาท 50 สตางค์นะครับ ซึ่งราคานั้นดีมาก และราคาข้าวนะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นตามทิศทางของราคาน้ำมันนะครับ ในการต้นทุนที่เพิ่มขึ้น แต่ราคาอ้อยนั้นกลับดิ่งลงเหวนะครับ ซึ่งเพิ่มจากปีก่อนนั้นไม่มากไม่มายนะครับ แต่ต้นทุนการผลิตนั้นมากเป็นเงาตามตัวนะครับ ก็มาทำความรู้จักนะครับประมาณการราคาอ้อยเบื้องต้นขั้นต้นนะครับ ปีการผลิต 2565/66 ในแต่ละเขตนะครับ ซึ่งเป็นราคาประมาณการไว้นะครับ ก็ยังไม่สิ้นสุดฤดูการคำนวณราคานะครับ ซึ่งราคาก็น่าจะรู้จักกันแบบเต็มก็ในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก่อนที่จะเปิดหีบในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งเขตหนึ่งนั้นประมาณการไว้อยู่ที่ 1,141 บาท 39 สตางค์นะครับ ก็เป็นราคาที่ไม่มากมายนะครับ เขตที่2นะครับ 1,077 บาท 54 สตางค์นะครับ เขต 3 1,110 บาท 55 สตางค์นะครับ เขต 4 1,075 บาท 56 สตางค์นะครับ เขต 5 1,117 บาท 91 สตางค์นะครับ เขต 6 1,107 บาท 17 สตางค์ เขต 7 1,106 บาท 71 สตางค์ เขต 9 1,174 บาท 74 สตางค์นะครับ ก็ ถือว่าราคานั้นไม่มากมายนะครับ ซึ่งราคาอ้อยเบื้องต้นที่ใช้กำหนดทั้งประเทศนะครับ เป็นราคาเดียวกันนะครับ อยู่ที่ 1,091 บาท 96 สตางค์นั่นเองนะครับ ราคานี้พี่น้องว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ส่วนตัวบาซนไม่คุ้มทุนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับราคานี้หากรวมกับ ค่าความหวานอัตราขึ้นลงต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,100 ถึง 1,150 บาทนะครับ ไม่มากไม่มาย ซึ่งประกอบกับราคาปุ๋ยนะครับ ยากำจัดวัชพืชนะครับ ค่าแรงงานนะครับ ค่าตัดนะครับ ค่าเครื่องจักรที่ใช้ตัดอ้อยนั้นเพิ่มเป็นเงาตามตัวนะครับ ราคานี้ชาวไร่ก็อาจจะอยู่ไม่ได้นะครับ ซึ่งราคานี้คือราคาประมาณการ เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ยังไม่สิ้นสุดการประมาณการนะครับ ซึ่งต้องรออีกประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ราคาอ้อยขั้น ต้นนั้นก็จะ เป็นที่สิ้นสุดนะครับ จะประกาศออกมาก่อนจะเปิดหีบ นั่นเองนะครับสำหรับราคาอ้อยเบื้องต้นณตอนนี้ก็อยู่ที่ทั่วทั้งประเทศเฉลี่ย อยู่ที่ 1,091 บาท 96 สตางค์นะครับ ถือว่าเป็นราคาที่สวนทางกับพืชชนิดอื่นๆนะครับ ประกอบกับเงินช่วยเหลือที่ตัดอ้อยสดทางภาครัฐนั้น ที่สนับสนุนการตัดอ้อยสดของพี่น้องชาวไร่อ้อยก็ล่าช้านะครับ ยังไม่ออกมานะครับ ส่วนพืชอื่นๆนั้น อย่างเช่นนาข้าวหรือว่าพืชไร่ที่อย่างเช่นมันสำปะหลังข้าวโพดต่างๆนะครับ ที่ประสบภัยพิบัตินั้น ก็มีการคำนวณออกมานะครับสำหรับนาข้าวนั้นอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับ ส่วนพืชไร่นั้น 1,900 บาทนะครับ ที่จะได้รับชดเชยจากภาครัฐนะครับ แต่อ้อยนั้นยังคาราคาซังยังไม่แน่นอนเลยนะครับ